สิงห์โคกมีทรัพย์ในดิน ศิลป์ในรำน้ำเสียวน้อย นำประเพณีฮิต12 ไม่เป็นรองข้าวหอมมะลิ งามเกินร้อยวัฒนธรรม คนดีพร้อม 13 หมู่บ้าน ยินดีต้อนรับสู่องค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคก องค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคก เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ทำการตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ 1 ตำบลสิงห์โคก อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ห่างจากที่ว่าการอำเภอเกษตรวิสัย ระยะทาง 15 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด 37,154 ไร่ หรือประมาณ 54.64 ตารางกิโลเมตร อาณาเขตของตำบล ทิศเหนือติดกับตำบลหนองแวง อำเภอเกษตรวิสัย ทิศตะวันออกติดกับตำบลหินกอง ตำบลนาใหญ่ อำเภอสุวรรณภูมิ และตำบลคูเมือง อำเภอเมืองสวง ทิศตะวันตกติดกับตำบลหนองแวง อำเภอเกษตรวิสัย และทิศใต้ติดกับตำบลเกษตรวิสัย อำเภอเกษตรวิสัย ลักษณะภูมิประเทศ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ และเป็นดินร่วนปนทราย พื้นที่ราบเหมาะแก่การเพาะปลูกข้าว พื้นที่ดอนเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ ตำบลสิงห์โคก แยกมาจากตำบลหนองแวง และยกฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคก เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2539 มีหมู่บ้านทั้งหมด 13 หมู่บ้าน ประกอบด้วย หมู่ที่ 1 บ้านสิงห์โคก หมู่ที่ 2 บ้านเหล่างาม หมู่ที่ 3 บ้านดงมัน หมู่ที่ 4 บ้านหนองตาด หมู่ที่ 5 บ้านจานทุ่ง หมู่ที่ 6 บ้านหนองไผ่ หมู่ที่ 7 บ้านขี้เหล็กซ้าย หมู่ที่ 8 บ้านดอนแตง หมู่ที่ 9 บ้านโนนสัง หมู่ที่ 10 บ้านสิงโคก หมู่ที่ 11 บ้านขี้เหล็กซ้าย หมู่ที่ 12 บ้านหัวหนอง และหมู่ที่ 13 บ้านดงมัน ตำบลสิงโคก มีประชากรทั้งสิ้น 7,187 คน 1,944 ครัวเรือน ประชากรส่วนใหญ่ ประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก และปลูกพืชไร่ในฤดูแล้ง เช่น เพาะปลูกเห็ดฟาง ปลูกผักสวนครัว และเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพเสริม องค์การบริหารส่วนตำบลสิงโคก มีโครงสร้างพื้นฐานที่ครบครัน เป็นศูนย์งานราชการในการบริหารงาน พร้อมต่อการให้บริการประชาชน มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน 4 แห่ง มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 2 แห่ง โครงการต่างๆ ทั้งทางด้านรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อาทิเช่น โครงการลำน้ำเสียวน้อย โครงการสระน้ำขนาดใหญ่ และฝายเป็นต้น โครงการต่างๆ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมในการให้บริการประชาชน ในปัจจุบัน องค์การบริหารส่วนตำบลสิงโคก ได้ตั้งประเด็นพัฒนาไว้ในด้านต่างๆ ซึ่งประกอบด้วยนโยบายในด้านต่างๆ ดังนี้ นโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน นโยบายด้านสังคมและความเป็นอยู่ของประชาชน นโยบายด้านศาสนาประเพณีวัฒนธรรม นโยบายด้านการศึกษา นโยบายด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นโยบายด้านรักษาความสงบและความปลอดภัยของประชาชน และนโยบายด้านการบริหารงานบุคคล ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหัวใจและแนวทางปฏิบัติที่สำคัญ ซึ่งควบคู่ไปกับรูปแบบการบูรณาการ มีประชาชนเป็นศูนย์กลางในการพัฒนา เพื่อขับเคลื่อนองค์การบริหารส่วนตำบลสิงโคก ให้เกิดความสมดุลเป็นรูปธรรมและยั่งยืน มุ่งไปสู่วิสัยทัศน์ ท้องถิ่นท้องที่เป็นหนึ่งเดียว สามัคคีกลมเกลียวร่วมพัฒนา เพื่อชาวประชาตำบลสิงโคก องค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคก ได้กำหนดยุทธศาสตร์และแผนการดำเนินการต่างๆ เป็นการสร้างผลผลิต สร้างสภาพชุมชน เพื่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนตำบลสิงห์โคก ด้วยการทำงานที่มุ่งมั่น ทุ่มเท ของคณะผู้บริหาร จึงนำมาสู่การวางยุทธศาสตร์ของการพัฒนาองค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคก ซึ่งประกอบด้วย 6 ยุทธศาสตร์ดังนี้ ยุทธศาสตร์ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ด้านการเมืองการบริหาร ยุทธศาสตร์ด้านการศึกษาศาสนาวัฒนธรรม ยุทธศาสตร์ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ด้านความเข้มแข็งของครอบครัวชุมชนและสังคม ยุทธศาสตร์ด้านเศรษฐกิจและการเกษตร องค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคก ได้ประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านการทุจริต สร้างค่านิยม เสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร ส่งเสริมจรรยาบรรณและจริยธรรมในการปฏิบัติงาน ให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบกิจการของอบต.ดำเนินงานตามหลักคุณธรรมและหลักนิติธรรม ส่งเสริมความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม บริการด้วยหัวใจ พร้อมรับใช้ประชาชน คือหนึ่งความตั้งใจขององค์การบริหารส่วนตำบลสิงห์โคก โดยมีพนักงานเจ้าหน้าที่คอยให้บริการประชาชน ใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารราชการ ผลงานต่างๆที่ผ่านมา นำความเจริญก้าวหน้าตามวิถีชุมชน ซึ่งเป็นที่ประจักษ์และเห็นผลของการปฏิบัติงานอย่างแท้จริง